วันนี้ครับนักชกในมุมน้ำเงิน please welcome from the blue corner Majid Sedali
โอ้โหอย่างเตี้ยอย่างตันครับโอ้โหมาขามข้อกว่าๆจากเปอร์เซียครับ165เซนติเมตร24 ปีมาจิตเซดดาลี่ครับ140 ปอนด์ครับ
อายุ 24 ปีนะครับ นักชกแดนเปอร์เซีย มวยสายลุยประสบการณ์การต่อสู้เนี่ยหลากหลายนะครับ พบกับนักชกในมุมแดงครับ from the red corner from China please welcome the red corner เซียซัวเจีย
มังกรสะบัดลายจากจีนครับ เซี่ยซูเจีย แม่กำลังร้อนวิชาเลยครับในวัย 18 ปี
For the record of 20 fights,
ส่วนสูงนี่ 176 เซนติเมตรนะครับ
in the red corner, 18 years old.
แต่ว่าถือว่ายังต่อยมาน้อยครับประมาณ 20 กว่าไฟ
ดูครับข้อมูลทั้งคู่18กับ24 ปีครับ176กับ165โอ้โหเป็นหนุ่มจีนครับที่สูงกว่า พอสมควรเลยครับ10 กว่าเซนติเมตรครับ โอ้โหมาจิตนี่ดูทรงแล้วตันหมัดหนักแน่ครับ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ต้องระวังครับอาตี
โชว์เลยครับ
อาเซียครับอาเซียต้องระวังครับแหม โอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้อย่ามั่วนะครับเซียซูเจียครับระวังหมัดบวกของมาทิสเดลี่ด้วย
โอ้ก็เตะหนักต่อยแรงจริงครับมาจิต
โอ้โห
โอ้ยโดน
โดนไหวไม่ไหว
เอายังไง ยังไงโอ้ย อาเจีย โอ้ยโอ้โหโดนไปหลายหมัดแล้วครับเซียสุจีโอ้ย
โอ้เสิร์ฟอยู่หน้าบ้านเลยครับเสิร์ฟอยู่ฝั่งเดียวเลยครับ
ไหวไหมครับ โอ้ยเลือดกำดาวทะลักครับโอ้ยไม่ไหวครับ
โอ้ โห
โหดจริงๆครับ
แม่ มาแป๊บเดียวเลยครับวันนี้ครับมาทิสเดลี่ครับต่อยเปี้ยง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 หันหลังเข้ามุมครับน็อกไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหนี่นะครับอย่าประมาทเลยครับพลังกำปั้นของนักมวยอิหร่านครับรายไหนรายนั้นครับ นี่ครับโอ้แกเสิร์ฟชุดเดียวเลยครับ ปังปัง โอ้โหประมาณ
โอ้โห
เกือบ 10ปังเลยครับ
โดนไปกี่หมัดเนี่ยครับนับหน่อยครับ
โอ้โหเกิน10นะครับเกิน10แน่นอนครับ ซิซูเจียแกก็รับอย่างเดียวเลยครับไม่มีโอกาสได้โต้เลย โอ้พี่เลี้ยงเห็นก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับตะโกนสอนนี่นักมวยก็คงจะแหมจะฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ หวดไปก่อนครับแข้งแรกแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอ้18 19จะ2โหลไหมครับ20 21 22 23ครับโอ้โหขาด1จะครบ2โหลครับ
โอ้ โห โอ้ แต่ละทีนี่
The winner is the blue corner.
แล้วก็เป็นมาจิดครับเซดดาลี่ครับเปอร์เซียกับปั้นโหดของจริงครับคนนี้ โอ้ชนะน็อกไปในยกที่1ครับ โอ้สุดๆเลยครับ